กลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้วันที่10พฤษภาคม2567มี4ข้อนี้ได้เงิน600บาทดูเลยคุณได้ไหม กลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้วันที่10พฤษภาคมนะครับ67หากคุณมี4ข้อนี้ได้เงิน600แน่นอนมาดูกัน ข้อที่1ครับครอบครัวคุณเนี่ยมีเด็ก แรกเกิดหรือเปล่าหรือว่าเป็นเด็กแรกเกิดไหมนะครับที่จะตรงนี้นี่คือข้อที่1ข้อที่2หรือว่าครอบครัวคุณเนี่ย มีบุตร ที่อายุไม่เกิน6ปีหรือว่าเด็ก ที่อายุยังไม่ถึง6ปีหรือเปล่า หากคุณมี โอกาสที่จะได้ตรงนี้ครับนี่คือในส่วนข้อที่2บุตรอายุไม่เกิน6ปี ข้อที่3อายุ6ปีพอดีครับก็ยังได้แต่ห้ามเกิน6ปี มีไหม อย่าง5ปี9เดือนหรือ5ปี8เดือนอะไรเงี้ยก็คือได้หมดนะครับ และก็ข้อที่4ผ่านการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือสมมุติคุณผ่านข้อ1ผ่านข้อ2ผ่านข้อ3คือเป็นเด็กแรกเกิดอายุไม่เกิน6ปีหรืออายุ6ปีพอดีเนี่ย คุณจะต้องผ่านข้อที่4ด้วยนะครับเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเพราะว่าเงินครั้งนี้ในวันที่10พฤษภาคม67นี้จะให้สำหรับกลุ่มคนที่ เป็นเงินอุดหนุนบุตรนะครับ ก็คือคนที่ได้ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับหากคุณยังไม่เคยลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรมาก่อนเลย คุณจะไม่ได้ในส่วนตรงเงินตรงนี้นะครับ เงินจะได้ในส่วนสำหรับคนที่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรมาแล้วผ่าน ต้องจะได้เท่านั้นนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ย ให้600โอนเงินเข้ากับบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐเลย คุณให้บัญชีอะไรไว้กับทางภาครัฐเงินก็จะโอนให้คุณสู่ บัญชีนั้นเลยนั่นเองครับนี่คือในส่วนตรงนี้ผ่านการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็คือข้อที่4นะครับหากคุณไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรคุณจะไม่ได้ นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยให้สำหรับคนที่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรเท่านั้นนะครับเงินอุดหนุนบุตรคืออะไรคือ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเป็นมาตรการช่วยเหลือเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจนถึง6ปี สำหรับกลุ่มผู้ปกครองที่มีรายได้น้อย ดำเนินการโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนสังกัดพัฒนา สังคมและมั่นคงมนุษย์พม.นั่นเองนะครับเหมือนกับกลุ่มผู้สูงอายุเลย เดี๋ยวพฤษภาก็จะจ่ายเงินอุดหนุนบุตรในวันศุกร์ที่10พฤษภาคม67นั่นเองครับ หากคุณมีผ่านตามที่ผมได้บอกทั้งหมดคุณจะได้แต่หากยังบางอย่างผ่านไม่ผ่านเนี่ย คือแนะนำเลยนะครับให้คุณไปลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรผมมีจะทำคลิปอธิบายวิธีการลงทะเบียนเอาไว้ให้แล้วนะครับถ้าคุณทันเดือนนี้อาจจะได้เดือนนี้เลยถ้าไม่ทัน ก็อาจจะได้เดือนหน้านะครับอย่างไรก็ตามก็สามารถไปดูวิธีการลงทะเบียนได้หลังวิดีโอนี้ ว่าจะต้องมีเอกสารอะไรบ้างเตรียมอะไรบ้างแล้วคุณสมบัติที่ผ่านเนี่ยต้องเป็นครอบครัวแบบไหนยังไงนะครับหลังวิดีโอนี้สามารถไปติดตามดูได้